โอเค
ไปที่ก่อนการก็เอาเรื่องเกี่ยว
มา
เอาไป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 
เริ่มก่อนเริ่มหลังยังไงดีครับ
เดี๋ยวลูกเต๋าได้
ไหน
หนึ่ง
จะทัน
ต่อ
อ่ะเลือกเลยครับพี่
เริ่มหลังครับ
ได้เลยครับ
ครับของไหว
งั้นผมเริ่มก่อนนะครับเสร็จแล้วเป็นการครับ
ครับ ชนะวันกาครับ
แต่ครับ
ผม
ไม่เยอะ
เปลี่ยนมือหนึ่งใบครับ
เปลี่ยนสามใบครับ สองสาม
เชิญเลยครับพี่
ครับ ครับ
ขาดละ
มาแล้วครับกิติมศักดิ์จัส
ขาดไป
งั้นผมเริ่มเลยนะครับเริ่มเทิร์นจดการ์ดหนึ่งใบ
เชิญเลย
ทิ้งเป็น
ไลฟ์ ไลฟ์ของคุณถูกจำกัด
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดไป โคโนเจ็ตครับทิ้งเป็นเปิดเคสครับจบ
ครับ
ไม่ติ๊กตอกคิดว่าไพ่
จบเทิร์น
เริ่มหลังเข้าเทิร์นจั่วครับ
ตัวสามที่เหลือ
ปล่อยไปปล่อยไป
ทิ้งมาชิโร่
เป็นก็ลง
เอเนจีชาร์จสาม ไล่
ขี้ครับกอง
ผ่านเลยครับ
เริ่มเทิร์นจดการ์ดครับจี้ชาร์จสาม ทิ้งไว้หนึ่งครับทิ้งเป็นไซเคิลจี้
ครับ
ปัจจี้สามครับ ไลท์ก่อน จวหนึ่งจากไซเคิลจี้ครับ
ครับ
คอซีเรียครับ
ครับ
ซีเรียปัดห้าพันครับอีกฝ่ายไม่มีเรียกลับ
ครับผม
เป็นยี่สิบสามครับ
ไม่ป้องกัน
โอเค เช็คนู่นทิกเกอร์ครับ
ไม่ลงเอ่อบวกห้าพัน
หนึ่ง damage ครับตี trigger ครับ
กดซีเรียครับ
แวนตีก่อนเลย สิบสามเท่าไหร่
จวหนึ่งครับจบเทิร์น
สาม
stand ครับตัวหนึ่ง
มันยังไล่ได้ปกติใช่ไหม
เพลงมัน critical ครับ
เออมันปกติเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ไลท์ทับเกณฑ์หนึ่งครับเปิดเจ็ดครับ
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
หยิบโมโฟนิก้าหนึ่งใบ
โอเค
ห้า
มาชิโร่
อันตีจากหลังไป ตีได้
ขอเล่นเพลงเกณฑ์หนึ่งครับ
ครับผม
แสดง top กองครับ เอาขึ้นมือครับเป็น พี จี คอครับ battle เลยครับ ตอนตีครับกด text counter blast หนึ่งครับ บวกห้าพันจั่วหนึ่ง
เป็นสิบสามโห
สิบสาม
แวนตีอะไร
หมื่นเดียวครับ
แค่หมื่นเดียวเนาะ
ใช่ครับ
โดนเริ่มก่อนด้วย โนกัน
หมื่นเดียวครับ
ขอนิวโอเวอร์ครับ
ครับ ฮิว trigger ครับยืมได้
ผ่านละ
จบเทิร์น
แปด ที่ใช้เป็นสาม ทิ้งมือครับ ไลท์ครับ
ครับ
สกิลครับโดนอ่าโดนเป็นค่าคอทิ้งเกียร์สามจากไลเด็กตัวหนึ่ง
ไหนมาเป็นเจ็ด
ครับ
แล้วก็สกิลของ
พอพอฟอนต์หนึ่ง
สมุเกียร์ครับ
ครับ
โซบ้าหนึ่งหายูนิตเกรดสาม บังคับเป็นยูนิตเอาเป็นน็อกฟจิโอขึ้นหนึ่ง
เนี่ยตอนนี้ไม่บล็อกเลย
ใช่ครับพี่
ครับ
หามีของเจ็ด
โอเค มือกี่ใบครับ
มือตอนนี้ สิบใบ
บ้านหนึ่งครับส่วน มีเช็คโฟโต้เจ็ดบวกห้าแล้วก็แวนเป็นเกรดสามบวกห้าพัน สิบห้าแวนครับ
ไม่ป้องกันหนึ่ง คิดที่พันพลังให้แวนการ์ด
เหลือเก้า อัดแวนได้เข้า ใช่ไหมตอนนี้เป็นสองหมื่นได้เข้า
สองหมื่น สักครู่นะครับ
ตัดรับตัด
ได้เข้าครับ
ไม่เห็น
เก็ต ขี้กองแวนครับ เช็คไม่มีครับสอง damage
ออแวนครับ
เอ็นเลยครับผม
สแตน ตัว ทิ้งเพลง ไร
ครับผม
เอเนจีชาร์จเทิร์นเมื่อกี้เป็นเก้า เช็คแวนครับคอร์ดบัสเล่นเพลง
เด็กแรงตัววัน
เล่นเพลงเพลงเกียร์สามครับเพลงเกียร์สามบอกว่าถ้าแวนเป็น incomplete มาชิโร่ เอามาชิโร่ฟอร์เต้ จากกองมาไลครับ จากนั้น call ฟอร์เต้หนึ่งตัวจากกองหรือจากดอก
ได้ครับ
ไม่มี
call เป็นคนนี้ครับ
ดูได้ มันเกิด
สักครู่นะครับ
แปด
ได้เลยครับได้เลย
เอ่อ
แปดเข้า
เจ็คตอนลงครับเคาน์เตอร์บัส
จอพลัง
หยิบโมโฟนิก้าจากหลุมขึ้นมือใบหนึ่งผมขอดูมือแป๊บหนึ่ง
ได้ครับเช่นเลย
สามแหวน
อีกคนหนึ่ง
พลังพลังกัน
แล้วก็ผมขอลงคนนี้ จ่ายสามจี้ตอนลงครับสมมอร์โฟนิก้า จากกองลงหลุมใบหนึ่งครับ
อ่า
สมเป็นโท
ให้มันเข้ามาทำดีง่ายกว่าเข้ามาทำดี
โอเคครับ แล้วเนื่องจากบนสนามไม่มี rear guard ชื่อโทโกะครับจ่ายสามจี้โดดบวกห้าพัน
ใช่ครับ
แปด ด้านล่าง
แล้วก็ vanguard อีกฝั่งเป็นเกรดสาม
ครับผม
rear guard ทุกตัวบวกห้าพันเอ้ย ฟอร์เต้ทุกตัวบวกห้าพัน
โอเคฟอนเต้ตัวมาพัน ทุกคน
ครับ
แจกออก
โอเคใจพอนะ
สีขาวคือแจกออบอร์ดใช่ไหม
ครับโอเค
ตรงนี้
ของที่สีส้มก็ใช่
battle เลยครับ
ไม่พอ
ตอน van ตีครับเทคเพลงบอกว่า
สามสาม
อ๋อเทคมาชิโร่บอกว่า ถ้า rear guard ทุกตัวเป็นฟอร์เต้ครับทุกตัวสามารถตีจากหลังได้
อ๋อโอเคครับ
ครับแล้วก็
ไม่เราเรียนเหรอ
ตอนตีครับ ยัดมาชิโร่หนึ่งใบจากมือเข้า soul เทคเพลงครับ
ครับผม
ตัวหลัง
van ได้รับ triple drive
อ๋อโอเคตอนนี้
สิบแปด triple drive ครับ
ขออะไร
ไม่ขออะไรครับ
ไม่ขออะไรเนาะสิบแปดที่เป็นไดนะ
ไอ้นี้ทิกเกอร์พลังออนไลน์หน้าแต่เรา
มือพี่ภูไอตอนนี้มือพี่กำลังกี่ใบครับเนี่ย
เก้าใบครับ
เก้าใบ เป็น ขอสองใดครับ
สองได
ใช่ครับ
ใช่ครับ ไม่มี มี trigger อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
ฟื้นฟูหนึ่ง damage พาวให้หลังครับ ไม่มี
อันไหนมาจากแวนครับ
คนนี้ตีครับ
มันต้องเอาเข้าโซ่หรือเปล่า
สิบแปด
อ่าไม่ครับเพราะว่าผมโพสจากมือ
เทค van ยี่สิบสามกดเทคตัวเองครับ counter blast
เอาเข้าจาก
บวกห้าพันเป็นยี่สิบแปดจวนหนึ่ง
เป็น
แวนมันก็เทคบนบอร์ดอยู่ในโซ่
เล่นอื่นเท่าไหร่มันตัวนี้
โนเล
อ่าคนนี้บอกว่าถ้าตอนตีครับมี unit อื่นที่ได้รับ trigger
ดีว่า
ตัวมันเองตอนตีจะออกหมื่น
อ๋อ
แล้วก็ตอนลงมามันใช้เทคหยิบมันจะบวกห้าพันครับที่ผมหยิบโมโฟหนึ่งใบขึ้นมือ บวกห้าพัน โอเค
โอเค อันนี้จะเป็นถ้ารวม
อันนี้จะเป็น
ถ้าเป็นเจ็ดเท่าไหร่
สิบสามสิบแปด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ข้างนี้ van จะให้เป็นสิบห้ากดเทคตัวเองครับ อ๋อมี มีเพลงแป๊บนึงนะ มีเพลงหนึ่งใบบวกห้าพันเป็นยี่สิบ
สี่สามห้าสาม
อันนี้ยี่สิบ
ใช่ครับอันนี้เทคตัวเองสิบห้า
สองไดเหรอ สองไหน
text van ยี่สิบกด text ตอนตี soul blast แสดง trigger จากมือบวกหมื่น
ใช่ สามห้าสาม
สามสิบ
โอเค ขอได้ได้กันหมดเลยเนาะ
ใช่
มันจะยี่สิบแปดยี่สิบแปดสามสิบยี่สิบ
อันนี้กันเป็นสามแปดสามแปด
ใช่ครับ
ผมโนกัน
ห้าสิบสามใช่ไหมใช่ฮะ
ไม่มีทิกเกอร์ครับ
สองหมื่นครับ
หกสิบแปดฮะขอสองแรก
สักครู่ครับ สองหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ห้าแบบ
ขอหมื่นเดียว
สามหมื่น
จี้
เท่าไหร่ เอ่ออันนี้หมื่นสองหมื่นสามหมื่น
สองหมื่นสามครับ
ยี่สิบแปดครับ
หมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นห้า
ยี่สิบ
มีบวกหมื่น
อันนี้สามหมื่น
ถ้ากดเทคจะเป็นสามหมื่น
โอเคโนกัน
ตอนตีครับ soul blast soul blast เป็นมาชิโร่
โปรด
แสดง trigger จากมือใบหนึ่ง
โอเคครับ
ผมแสดงเป็นฮิวครับ
โอเคครับ
เป็น
สามหมื่น
สามหมื่น
แมวครับผมสกิล
เก็บไว้ไล่ครับ
เวลาสองใบ
เป็นสามสิบสาม
โอเคจะเป็นสายสามครับพี่
ครับผม โอเคจบเซตเลยครับ ครับคนนี้บอกว่าถ้า van เป็นฟอร์เต้ได้รับ intercept จากแถวหลัง
โอเคครับ เริ่มเทิร์นจั่วครับ อ่ะสไปร์ครับ
ครับ
สไปร์แรกเนาะ
ครับ
เป็น
สี่ห้า
เฟดไรเดอร์ครับ
สามห้า
ครับผม
สกิลโดนทิ้งครับเจหนึ่ง
ปล่อย
ทุกตัวเป็นเทคเมื่อลงสนามหรือเปล่า
อ่า เทคตอนตอนตีครับตอนตีตอนตีตอนตี
จะมาอะไร
ไอ้นี่เทคลงสนามมี counter blast หนึ่งหยิบโมโฟนิก้าหนึ่งใบ
เอากลับใต้กล่อง
ใต้กล่อง
โอ้
มีจ่ายที่ไปหนึ่งใบใช่ไหม
โอ้โห
อัพเฟ
ไม่เลยมีออนฟอร์ไม่มีดอกไม้ชมพูมีดอกไม้ชมพูไม่มีออนฟอร์
เล่นได้เท่านี้
กู การ
ครับ
พลิก
เข้ารอบมาได้ แล้วนี่กูที่ซึ้งจัดอันนี้
ตัวนี้
คือคิดว่าจังหวะที่ได้สองคิวอ่ะได้คิวเดียวแค่นี้อ่ะยังได้
อ่าใช้เทคใบนี้ครับ
ครับ
กดโล่สาม
หยิบเจ็ดขึ้นมือ
อะไรวะเยอะ
โอเคครับ
ก็ต่อ ไม่ต้องเฟลเลยครับพี่
ครับผม
คนนี้เมื่อตีบวกห้าพัน
จะเป็น
สิบห้าเท่านั้น
สิบห้าเท่านั้น
ใช่ครับ
ผมขอ intercept ก่อนครับ
โอเคครับ skill ครับทำรี ตอนนี้สนามเป็นแบบนั้น จีจี้ครับ
จี จี ครับ
เชิญแล้วพี่ครับ skill สวัสดของ
ครับ
จบขึ้นหนึ่งใบ แล้วก็จากนั้นตัวเองบวกห้าพัน อันนี้จะเป็นยี่สิบแปดครับ
ให้หนึ่ง front ครับสามสิบสาม
โอเค skill ครับทำรีบ
สี่สิบสาม
ฮอกไวครับ
สี่สามครับ
โอ้ชิค
แล้วครับ
อยู่แบบนี้ พี่วายเลย ผมพี่วายที่ทั่วไปก็ ไม่อะไร แล้วที่ห้า
Vanguard โจมตีครับหนึ่ง
สามสาม
counter blast หงายจีโซนได้หนึ่งใบหงายเป็นคอร์สคอมมานด์
สองได้
ทำดิฟจีกับกองครับ กระโดดมาเป็นเกียรติหนึ่งเอ้ยกระโดดบวกหนึ่งเกียรติครับ อัพ
โอ้โหอัพสกรีน
อืมผมคิดว่าแป๊บเดียว
ครับเชิญเลย
ก็ต้องอัพทีมอ่ะมีใบเดียวอัพทีมครับ
ครับผม
สามแปดนะ
บวกหนึ่งหมื่นเลย
ก็เลย
ใช่ไหมพี่
ห้าสิบหกห้าแล้วก็มีรอบนึง
อ่าสามสิบสามสามใดครับ
Perfect guard ครับ
โอเคครับ
ทิ้งหนึ่ง
สามไดโอทิเกอร์ครับ
ครับผม
อ่า
อันนี้โดดออกมาใช่ไหม
ร้อยล้านให้คนนี้ครับ หนึ่งคีย์ให้คนนี้ครับ
พอสลับ
ครับ
อ่าแค่สามหมื่น
จากนั้นหยิบหลุมคำสั่งเพิ่มเติมครับหยิบ drop หนึ่งใบขึ้นมือได้ครับ
ได้ครับ
งั้นถอดคู่เลย เหลือเมื่อกี้ห้าหมื่นหนึ่งเหลือสาม
ก็เลยนะ
สามสาม
โอ้ยเฉียว
ไม่ฟังอะไรอะไรมาเล่นเนาะ
ขอลาสักแป๊บนะครับพี่
สามหมื่น
ครับเชิญเลยครับ
หยิบเป็นไซเคิลจี้แล้วครับ
ครับผม
ไอเบี้ยเอามาเก็บในร้าน
อ่าแล้วก็วูทิเกอร์มูฟครับ
ครับ
ส่วนหนึ่ง second check ครับ คีย์ครับ
เปิดนะ
กองข้างครับ
ครับผม
ความลับ
third check ครับฮิวทิกเกอร์ครับฮิวได้
โม่ โม่ แล้วโม่แล้วก็สกิล คาราบัสหนึ่ง
กองข้างครับ
ครับ
โอเค
โดด
ค่านี้จะเป็น
คาราบัสอีกหนึ่ง
หนึ่งร้อยล้านครับ
เทค van ครับ
ครับผม
van บอกว่าถ้ามีร่างนี้อยู่ใน soul แค่ใบเดียว
ครับผม โอเค
ทิ้งมาชิโร่เกรดสามหนึ่งใบครับ
โอ้
เดี๋ยว
เลี้ยวโอเค
แล้วก็
ก็คือ rear guard vanguard ก็คือปัดได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมันคือมันได้เทคตัวเก่าหมดเลย แล้วก็ได้เทคเพิ่มมาก็คือสามารถยัด trigger จากมือเพื่อเล่นเพลงแทน counter blast หนึ่งได้
ก็
งั้นเอาซีเรียล
โม่ใช่เลือกโม่
สามยี่สิบ นี้
โม่
ผ่าน
คาราบา
เครียด
ผ่านที่จะรับปัดกล้อง
ไปอย่างเองสามเครียด
ออนออกได้สอง
มันอย่างนั้นเลย
หนึ่งเลี้ยว
มันเลี้ยวไง
ได้สอง
มันเลี้ยวจ้ะ
เอ็นครับพี่
ครับผม stand นะ Energy Charge สามตัวหนึ่ง Persona อะไรครับ ตัวหนึ่งใบ
เดวิดาเหยียบ
ผมใช้
โอ้โห
เทคครับ
เมื่อกี้
เอา trigger ยัสโซครับ เล่นเพลงครับ
เดวิดาที่บ้าน เดวิดา
เล่นเพลงครับ call หนึ่งใบครับ
ผมเก็บได้เลวิดาแต่เราเป็นเดวิดาที่บ้านนะลูก
call คนนี้
เมื่อกี้คือเลี้ยวไป
แปดสามแปด
แถวหน้าแถวหลังก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ rear guard ย้ายเป้าไปที่
สี่แปด
rear guard แล้วก็ call คนนี้ครับ จ่ายสามที่ครับ สมมอร์โฟนิก้าหนึ่งใบ
ครับผม
สามหมื่น
ไม่ได้
แล้วก็ text van บอกว่า
เท่าไหร่
ถ้า vanguard ฝั่งเป็นเกรดสามทุกตัวบวกห้าพันแล้วก็
สามหมื่น
persona แจกแถวหลังครับ
สองหมื่นแปด
โอเคครับ
แล้วก็เนื่องจากไม่มีโทโกะบนบอร์ดจ่ายสามที่โดดบวกห้าพัน
สี่
เออใช่ไหมที่ใช้
ถ้าบูธจะเป็น
เกมเกสผสมแมกโนเลียเหรอ
หกหมื่น
อันนี้เบอร์ใช่
หกหมื่นหกหมื่นแปดได้
เพิ่ครับ
ก็จะเป็นเอาก่อนนะ
ปีดาด้วย
ใช่ครับตัดเอาบอร์ดหมื่นห้าใช่
ปัดออกได้
คนนี้บวกห้าพันด้วย
ต้นเกมวันเกม
โอ้โหกองอยู่ใต้กองสามใบ
โอเค
น้องไม่ได้
battle เลยครับ
ลงมาที่ลงได้
ตอน van ตีครับเอามาชิโร่หนึ่งใบยัด
ไม่มีอะไร
soul
ไม่มีแดนไม่เล่น
เป็น triple drive
ที่บันไดครับยี่สิบแปด
มันเป็น triple drive แล้วตรงไหนเป็น triple เลยเนาะคือกระจกใช้ได้
triple drive ครับ กระจกใช้ได้ครับ
แต่น้องไม่กล้าเกมสิ่งที่
แต่ผมจะบอกว่าผมไม่มีกระจกหรอก
ใช่ครับเด็กไม่มีกระจก
ถาม ผมถาม ที่กระจกผมอยู่ในกอง
ได้แล้วแบบ
อ่าผมให้พีจีเลยครับพี่เดี๋ยวขอทิ้งไว้หนึ่งใบครับ
โอเคครับ
ไอเกียร์สองโมผมไม่ขึ้น
พอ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 มาได้เกมแล้ว
ฝาเลย
ตอนแรกที่ฟาร์มไม่ทันเลย บอกมือหน้าเกมเหมือนที่
ทิ้ง
ที่วันที่น้ำมันแล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่แต่เนี่ยมันมือเน่าจริงๆเมื่อ
ไม่มีครับ
กี้อ่ะ
front trigger ครับ
แต่เลยนะ
ไม่มีครับ
เอาชนะ
คนนี้ครับ
ลูกนี้ของปันนะ
สิบแปด ยี่สิบสาม van บวกให้
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เอ่อ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เทคตัวเองครับ soul blast trigger unit
ดีแล้ว
บวกห้าพัน
กูรู้เลยว่าใครอยากเคี้ยว
ยี่สิบแปดตัวหนึ่งครับ
เป็นยี่สิบแปด
ใช่ครับ
มึงนี่แหละ
อ่าปลาสกิจี้ตัจี้ครับส่วนหนึ่ง
เคี้ยวยากอะดิคนนี้
ใช่ครับ
มาหาร้านเลย
สามหมื่นสาม
สองห้าสามห้ากดเทคตัวเองครับ soul blast สามสี่สิบห้า
สี่สิบห้าตัวไหนตัวนี้
ใช่ตัวนี้ครับ
ที่โยกอ่ะ
อ่า
มันบอกอะไรที่โยก
ที่เหลือเท่าไหร่บ้างครับเอาไปไว้ข้างหลังก่อนไหมมัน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 รู้ไปข้างหลังก่อน
คนนี้สิบแปด
มันร้อน
วาก้าหมด
ยี่สิบสาม เห็นคนอื่นได้รับเช็คเอ้ยได้รับ trigger สามสิบสามตอนตี
สามสิบสาม
ตอนนี้สิบห้าสามหมื่น
ข้างหน้า
front สี่หมื่นกดเทคตัวห้าหมื่นครับ
อันนี้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าครับ
เบาสุดคือตัวนี้
ใช่ครับ
โนกะ
สามสิบสาม
อินโดคุงสู้ๆ
ผมกำลังจะตุยแล้วพี่
จีนไหวไหว
โซบาครับแสดง trigger หนึ่งใบ
ตีแวนใช่ไหมครับ
แสดงเป็นฟอนต์ตี van ห้าหมื่น
ห้าหมื่นปล่อย ฟอน
ผ่านเลยครับ
แรก อ๋อเนี่ยเหรอเพื่อมาใส่เล็กเนี่ย แล้วให้มายังไงวะให้มาไม่รู้
ใช่ ผมได้มาสี่หกใบ
ตลก
อ่าทิ้งมือกี่ใบครับพี่กัน
ครับมือตอนนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใบครับ
สไตล์ครับ โคนัสคอมมาน
โคตรหนา
สักครู่หนึ่ง
เต็มสามด้วย
ผมดูหลุมแป๊บเดียว
ผมแม่งยิงคุณกาลัน
ตัดที่สามครับ
โมโฟนิก้าเทีย
อ๋ออ่าหยิบขึ้นมือ
เทียโมโฟนิก้า
แล้วก็
นี่ไงจากมือใหม่เนี่ย
เทคออเดอร์ผมจิ้มแวนไม่ต้องกดเคาน์เตอร์บัต
ครับ
แล้วใครเข้าอีก ผมใหม่แล้วว่าใครพี่บอล
คอคนนี้ครับ
ตั้งหารสี่
หนึ่งเคาน์เตอร์บัต
แต่ว่า
เออจำหันสี่เหรอ
ตัวหนึ่ง คนนี้บวกห้าพันครับ แล้วก็ จี เบกสามตัวเองบวกหมื่น
โอเคครับเป็นสิบห้าเนาะ
โอเค
อืม
ได้ดิ
จีจี้ครับ
ครับ
ขอโอเวอร์ก็ให้ขอเดียวก็ให้
ไม่กด
ครับ
ให้หมดเลยใจดีใจดี
ไม่กดเทคอ่า อ่ะ
ตัวเฮียนี่แล้ว
กดเทคคอสคอมมานด์ครับ
ครับ
ทั้งบอร์ดกับใต้บอร์ด
ใจดี
อ่าผลของ ผลของออเดอร์แวนไม่ต้องกดเคาน์เตอร์บาร์
ครับ
ครับผม แล้วก็จิ้มเทคให้กับจีจี้ครับ จีจี้จะได้รับไทม์ลีฟแล้ว
โอเคครับ
ตีมันจะ
ครับผม
โดดเป็น
ชื่อเหมือนแฟนเก่าพี่เลย
เป็นแฟนเก่าเลยเหรอน่ากลัวจัง จีจี้เบาๆครับสิบแปด
หมื่นหนึ่งครับ
โอเคครับเช็คคอสคอมมานด์ครับไทม์ลีฟ
เป็นคุ้มเลยจีเรา คนเอาประมาณตัวเดียว
ไม่ได้ใช้กันสองสองเกมเลยอะ
ไอ้เบลเกียร์มีห้าเว็บเลย
มีสี่พี่มีสี่ ได้แค่สี่
ห้าได้โคตรเก่ง
อ่า
มือเป็นกี่ใบนะครับ
บางเบาครับ
ฟาร์มมือได้
หกครับ
มี พี จี ใบหนึ่ง
อ่าคนที่ลงมาจะบวกตาม cross command ที่หงายหน้าอยู่ห้าพันด้วย
ครับ
ถ้ากับคนนี้จะบวกหมื่น
ครับ
มันลิงก์มาเลย
ก็เหมือนดิ้งไง
โอเค
เป็นว่ามันเหมือนดิ้งหมดเออเหมือนเหมือนจะหมดบล็อกเดียวกัน
สามสิบแปดบรรยากาศครับสามได
Perfect Guard
เซิร์ชครับ เซคครับ เปิร์ครับ
ไม่หิวอะจี
ถ้าฮิวผมยิ้มเลย
พี่เชียร์จีจริงๆเลยนะ ปล่อยแม่งมา
ไม่อยากเจอไม่อยากเจอ
แต่ตีเยอะเหรออ่าคนนี้ สอง
หายแล้ว
สองหมื่นสามหมื่นสี่สิบสามครับโปร
ใช่เมื่อวานแต่ความตาย
ปล่อยเลยครับหนึ่งดำ
เทคซีเรียนะ ครับผม
ไม่มี
อ่ากดซีเรียครับเข้าโซ่เพื่อจวดการ์ดหนึ่งใบครับจากนั้นครับอัพตีครับทำนี้เป็นเกียรติหนึ่งกลับมา
เฮ้คอมโบ
ทีเลีย
ซีเรียครับ
ครับ
โอ้ยเฮียมือ
ฟาร์มรัว
ใช่ไหมพี่
มันก็ดูน่าเล่นอยู่นะ
ใช่เมื่อกี้มือสิบสี่ใบจะกลายเป็นอะไร
เรียกไป มันเป็นมือฟลอร์มันเมื่อกี้
มือปลอมปลอมเมื่อกี้
มือไม่ได้คัดแค่เปลี่ยนปีเลียเป็นหมาเหมือนกันนะปิดเหมือนหมาแค่ต้องตี
ใช่
คนนี้
อะไรอะไรคุณอะไรคุณ
ยี่สิบห้าสามห้าสี่ห้า
ลุกเลย
แล้วถ้าอยู่ในตัวด้วยนะ
สี่แปดครับ สี่สิบแปด
ขนลุกอ่ะ
ไหนก็ตามดูอาร์ตไปเลย แบน
แต่มันก็ไม่ได้วนโหดเท่าอ่ะแต่ก็แต่ก็
ใช่ใช่
สี่สาม
โดนอ่ะ
โดนนี่
สี่สิบแปด
มันอยู่ในโซนก็ออเดอร์มันบิดออกมาได้อีกอ่ะ
ใช่
ออเดอร์
โอเค
สัก
คนนี้เข้าโซ่แค่จบการหนึ่งใบ
ใส่ฟอร์ดเนี่ยเดี๋ยว
เด็กไม่เอาตายเดี๋ยวได้เกียร์
โดนนะ
ใส่
มันวนอัพตีมกลับไป
ใส่แน่
แล้วก็ไม่ต้องทาบิกลับมาได้ จบเลยครับ
สแตนเนาะเอเนจีชาร์จสามตัวหนึ่ง
มันบอกว่าขอเรียกาศเกียร์หนึ่งไม่เกินหนึ่งใบลงสนาม
ไม่เพอครับ
ครับผม
อยู่ดีมึง
นี่อะไรเพลงเพลงเขาเบาแล้วคุณไปแล้ว
เอาทิกเกอร์ยัดโซ
เจอไหมพี่ชาย
ไม่เพอครับไม่เพอ
เพลงแบบเบาแล้วแบบ
เล่นเพลงคอหนึ่งใบจากกองครับ
นับเบอร์ที่โบส
ชื่อเพลงอะไรครับ
ห้านาทีนะครับ เอาคุณจำไม่ได้เหรอเพลง ปกติจำแน่นอนนี่
เอ่อเคียวโมโมริโกเรา
เออ
กูตามทุกอย่างเพื่อแกตัวรอด
เหมือนแล้วเหมือนเหมือนเมื่อวานเหรอ
คอคนนี้ครับ สักครู่นะ
แล้วทำไมไม่ตกเลยวะ
เอ่อ จ่ายสามที่ส่งคนนี้หมดเลย
ตกไปแล้วแต่มันไม่ตกไปว่า
แปดหก
เอาที่หยดคนไป
เพราะผมตัดจี้กับอันนี้ไปใช่ไหมเหลือสามคือเรียวยังไม่ได้ชาร์จเป็นหก ถูกปะ
ใช่
ใช่ใช่เป็นหก
ขอครับ
ไปยืนยันให้ละ
เคาน์เตอร์บัส
เฮ้ยเรามาครบเออ
หยิบครับ
โอเค
เย็น
คอ
เย
เคกูตี แล้ว
้
เฮ้ยผมอะไรกัน
กูจะเอากลับไปทำไมเนี่ย
ทุกตัวบอกห้าพัน
เออ
กลายเป็นเสียเสียเวลาไปเลย
ที่เป็นไดสิบแปด
บันได
บันไดด้วย
เอ้ย
โอ้ยน่าเกลียดจัด
ครบเลย นี่ไง
เดี๋ยวก็เอากลับก่อนไง
การันเทีย
การันตีไม่ได้มาที่
เท่าไหร่ครับพี่
สิบแปดสิบแปด
ไปเพลงซันนี่ขึ้นมาดีเลย
ถ้าตกทิกจะเป็นยี่สิบแปด
มันคือเพลงของโบโบ
เอ่อ สองห้า
ไม่รู้น่าจะใช่นะ
สามหมื่น
ก็เห็นเขาพูดเขาพูดตลอดเลยคนนี้
มันคือเพลงของโมโมนิก้า
ทวินแค่กระจกเล่นซ้อนกันไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นวิดีโอด้วย
มันคือเพลงของโมโมนิก้า
อะไรนะ
คุณยืนยันเลยที่มันมีเพลงของโมโฟด้วย
ทวินแค่กระจก
เล่นไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
พร้อมกัน
ยกเว้นว่าเล่นจากหลุมใช่ไหมถ้าเล่นจากหลุม
ใช่ครับ
ใช่ผมไม่ได้อยากเล่นได้
เล่นได้
ผมขอถามหน่อยนี่คือเพลงของโมโฟ
โอเค
พูดเลย
เท่าไหร่ครับพี่
นิก้าหรือเปล่า
อย่างสมาธิ
สิบแปดครับที่เป็นได
triple drive ขอเช็ค trigger นี้
เขาไม่หลุดเลย
โคตรโคตรโคตรโม้
เชิญเลยครับเชิญเลย
เพลงของโมโมนิก้า
อ่ะ ไอ้นี่กลับมาได้
ในนี้สามใบครับ
หนึ่งสอง
เลียเลียกลับมาเต็มได้
สาม
ไม่ใช่
ในนี้สี่
โมโมนิก้า
สี่
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้สี่
คนบ้าอะไรเพลงโมโมนิก้า
ในในนี้หนึ่งในนี้สามเป็นแปด
เป็นแปด
เอา
แปด
ออกมาแปดใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงของเกียร์แม่
โอ้ยห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก็รู้เรื่อง
หรือจริงมอดโดน
เออวันนี้เจ็กมอน
มอดโดนแฟมเลย
เปิดเพลงโคโน่ไว้เรียบร้อยเลย
โอ้ trigger ยังไม่ออกเลยนะ
เก็บหมด
โอ้ trigger ยังไม่ออกใช่ไหม
ใช่ครับโอเวอร์เลยทิกเกอร์ยังไม่ออก
ผมจะทำตามฝันให้พี่ไวอีกรอบนึง
เออเอามาตกไว้ เด็กที่อะไร
ลืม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 อ่ะตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
ครับ
เอาแล้วประมาณโลนะ
เล็กเทียโลก็พี่กับ
คนเล่นปลาโหดนี่
ป่า
เอาแล้ว
ยี่สิบสามหนึ่งได้
เชี่ยจั่วแบบ
อ่า
สี่สาม
สี่สิบสามสามไดครับ
สามได้
ขอ trigger กับสามได
โอ้บอล
ฟอนต์
โอ้ยไม่เลือก
คิด
โอ้
จ้า
ย อุ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ย ฟอนฟอนมาโคตรน่ากลัวเลย
เอาข้างนี้
น่ากลัว
บอลก็น่ากลัวอยู่ มันมีสี่เวฟ เจ็บเจ็บ
ข้างนี้ก่อนนะ
เท่าไหร่ครับ
ไม่แป๊บนึงสักครู่นะ มือ อีกทีใบหนึ่ง
มือมี สิบใบครับพี่
เป็นแค่เด็กโมโฟนิก้าแท้ๆ
สิบแปดครับตัวหนึ่ง
เท่าไหร่ครับพี่
สิบแปดครับ
สิบแปด ขอหมื่นเดียวเองเหรอ
ใช่ครับ
น่าเกลียดจัง แป๊บนึง
พูดแบบนี้
เพราะว่า
มันเหมือนอะไรบอกมือเขาหรือเปล่า
เอ้ย
เมื่อกี้มันใช้หนึ่งฟอนต์
แต่พี่กันอะไรแบบนี้ก็คือเราต้องบัฟคืนนะน้องอย่างเรียบร้อย ที่
ใช่
ตึงจังเลยวะเกียร์การันไม่ได้มาแค่ชื่อ
ไม่มาแค่ชื่อเขียนนี้
ความหน้าไม่เอาแล้วนะ
พูดมาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว
ไปคนละไปไปคนละไป เจอกันพอละ
อะไรจะหัดอย่าหัดดี
ให้หมื่นหนึ่ง
ครับ
หัดใจล้วนเลยนะ
ข้างนี้ครับ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งฟอนต์สองหมื่นสองห้าสามสิบห้าครับ
สามสิบห้า
พูดตัดเศษดิขอสองหมื่นห้า
มีสองเวฟ
นี่คุณไปเจอจันมาเยอะใช่ไหมนี่คุณพี่นก นั่งเหมือนเหมือนอะไรญี่ปุ่นเลย
สามสามสี่แปด
นั่ง
คนนี้เห็นเพื่อนได้ทิกครับ สิบสามสิบแปดยี่สิบแปด
แวนมีที่บันไดป่าสิครับ
ครับผม
พีจีครับ
ครับผมโซบะ
อืมทิ้ง
โอ้เกือบหมดมือไปแล้วครับตอนนี้เรา
ผ่านแล้ว
ฟาร์มกลับมาก็เหมือน ก็เหมือนตาย
จะต้องปิดเกมหรือเปล่าตอนเกียร์ครับ
เอาที่มีไฟครับ
อันนี้เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาไป
มาแล้ว
มันต้องเล่นมันต้องเล่นเลย
มาแล้วครับ
ซีโร่ดราก้อน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เป็นแฟนหรือเปล่าพี่
ยิงแก้มเหรอยิงแก้มเหรอ
มีแดมไหมดัดนี่คุยกันแล้วเฮียโม้จะ
อนุบาลสองยิงแก้ม
ไว้อย่างนี้
ถ้าตกโอเวอร์ตรงนี้
เฮ้ย
เอ้ยพูดอะไร
เฮ้ยพูดอะไรมา
พูดอะไรเกรงใจคนก็ด้วย
ไม่มี
คุณเห็นไหมหลักฐานนะหลักฐานเนี่ยเห็นเปล่า
อืม ไม่กดผิดฐานครับพี่
ครับ
เชื่อ สักครู่นี้
ครับผม
เอาไปเอา
คอกไว้ไป ไม่ขึ้นเลยเหรอวะมีใบเดียว
คือแล้วใบเดียว
ใช่ ครับตีนครับ
ครับขอดูดอมหน่อยได้ไหม
ครับทีมดราก้อน
อ่านับ trigger ในโซนเปิดให้หน่อย
ดูแล้ว
มีสองใบครับ
โอเวอร์เลย
อันนี้มีสองใบ
อันนี้หนึ่ง
เดี๋ยวนะคัดแก้ทิกเกอร์ชั้นเกียร์
มีอะไรนะ
มี
ฟรอนต์กับคลี
เฟอร์คีครับสองใบในนี้
ฟอนต์กับชิฟอนต์
ใน อ่าใน
วัน
สาม
โซไม่มี
ที่อย่างหนึ่ง
ครบแล้ว ชิหนึ่งสองสามสี่
ไว้
ไม่ใช่
ห้าหก หกโอเค
เขาบอกว่าให้ไปรอดูในคลิป
หก ในในโซนไม่มีใช่ไหม
ในโซไม่มีในโซ
หกเหลือชิสองใบโอเค หกชิสองใบฮิวสองโอเค
โอเค
ผมว่าพูดอะไรวะ
ครับ
ไม่ไม่มีใครจะเคี้ยวเลยเขาบอกว่าคุณ <laughs> พูดอะไร
ออเดอร์ครับเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง ความลิฟิเลียกับกองครับ
คุณคุณอยากคุณภูมิไปถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่มีใครจะเคี้ยวเลย
หาอยู่
ผมคุณ
ครับสตรีม
แต่ผมพูดเลยว่าเอาไม่ลง
ไม่ได้นี่
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเขาพูดพูดพูด
ยังไม่ได้เอาเลย
ก็รู้อยู่แล้วว่าออกตัวนี้เอาไม่ลง
ไม่เคยนัดกูไว้ทุกปีไม่เคยมา
นัดนัด
อ่ะหมดเวลาครับเดี๋ยวเปิดเปิดไปเลยนะพี่
มาเจอผมตลอดเลย
ให้เขามากัน
อีเมลเหรอ
เล่นเล่นก่อนกันนะ
ไม่ เล่นไปก่อนเหรอ
เล่นเล่นจบเพลินเล่นจบเพลิน
อ่า
เอาเชิญครับ
โอเค
ให้จบให้จบไปก่อนดีกว่า
โทษโทษพี่
ครับ
ถ้าจบ
โทษ
เอาเร็วเลย
เป็นเพลินนะ
อ่าโอเค
ไม่
ไม่ต้องเสร็จเลยครับ
ครับผม
จบเดือนนี้ไปวัน
อยู่แค่นี้แหละว่า
สี่สิบสาม พีจีได้
ตึกแรงไหมไป
สามได้ครับ
ชื่อบอบอบอเบีย
บวกบวกก็ห้าพัน
เท่าไหร่ครับ
สี่สามนะสี่
ห้าสิบสาม ห้าสิบแปด ขอสองลูกครับ
สองสองลูกนะพี่
เบอร์แดง
เฟิร์สครับซีเรีย เซคันครับโคโนดันเฟิร์สครับไม่มี คาร์บัสหนึ่งครับ
ครับ
ดีวายคิว
ครับ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ มันไม่มีโอกาสต่อไปแล้ว
ที่นี่ก่อน
ยิงไม่สอง
มันเหมือนในนี้
จะลุกกลับมาอีกนะ
อ๋อลีกเดียวเหรอ
เรียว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 
ย้อนเวลากลับมา
อันนี้จะบวกห้าพันด้วย บวกห้าพัน
เท่าไหร่ครับ
ใช่อันนี้เป็นสิบแปดสามแปด สามสิบแปดสี่สิบสองครับหนึ่งขึ้นห้ามกัด
สิบก็ไม่ได้
ขาดพันเดียวแล้วเอ๊ะ
อ่าสิบได้ครับสิบได้ แต่ว่าหนึ่งขึ้นห้ามกัด
สี่สาม
ที่จะเยอะ
ห้าสิบสาม
ถ้ามี
ส่งได้
ขอสองได้
พันเดียวแล้วก็
เฟิร์สครับคิวดี้ครับกองแวนผมต้องกองละ
เอาเลยพี่น้อง
คิคิคิ
ไปโคโนเจ็ตลูก
เหลือคี เหลือคีใบหนึ่ง
เอาไว้ด้วยเขามั่นใจมาก
คิ คิคิ
คิกองแวนครับ
เอออย่านะ
โอเวอร์ที่
ไอ้เหี้ย
การลั่น
อ่า จบแล้ว
จบแล้วจริงๆเป็น
จบแล้วจริง
ครับพี่ครับ
ครับผม
เจเลยเขาเครียด
เครียด
มวย
เออเครียด
ไม่ออกก็ไม่ได้ออกก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดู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 
เกลียดเลย
มือกี่ใบครับ
แม่ง
สี่ใบ
เด็กเชื่อใจจัดอะเออ
กูเข้ามาจะคุมเกมกันเป็นเกมตาวเลยเดียว
ครับ โอเค
ตีครับกลับไปก่อน
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้เจเลย
คนนึงก็เชื่อใจ
ตีกลับไปก่อน
ทำงาน
คนก็เชื่อใจเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
ไม่เอากลับมาครับ
ไอ้สามคนที่รอเนี่ยโอ้โหเริ่มปั่นเหงื่อแล้ว
จบพี่จบ
มือกี่ใบแดมกี่ใบครับ
เจ๋งไม่ลงแล้วเสียแล้วกัน
เดมิซี่ครับเอาเลยพี่เอาเลยตามผมตามสบายเลย
คนนึงก็เสียใจ
ได้
ใจเด็กคนนึงก็เสียใจเด็ก
ตามสบายเลย
พอโซน่า
เฮ้ยได้คิดที่จบ
ใช่
โอ้ย
ใจหิว
ยัดโซเล่นเพลงครับ
เราพูดแบบ
ขอดูเด็กก่อน
ทำไมยิงโอเวอร์นะ
แล้วแม่งก็พูดพูดไว้ก่อนด้วยนะ
สองสามทริปเปิลไดทริป
ดิวซาดีใจ
โอ้โหมันออกได้เลยเมียก็
เปิลไดทริปเปิลได
ออกจริงเนี่ย
ตรงนี้
ไม่แต่เมื่อกี้ที่บันไดไปเนี่ยนี่ก็เห็นไม่เยอะ
ใช่
มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ออก
มันเปอร์เซ็นต์
เคาน์เตอร์บาร์ครับ
ไม่มันบอดบอดบอดด้วยไง
ไม่ออกตอนนี้
ไม่เอาอะไรเกี่ยวกับไหนนะ
ก็ออกตอนเมื่อกี้
หยิบหยิบหนึ่งใบ
เอาแวนอ่ะถูกแล้ว
เอ่ออันนี้เด็กเหลือสี่
เนี่ยได้ยังไงเนี่ยตกโอเวอร์
เอา โมโฟนิก้าครับขึ้นมือ
สึกเลย
บัฟเขาสุดยอดอย่างเงี้ย
ช็อตเดียว ตกฮิวยังพอทำเนา
เทียการัน
ตกโอเวอร์นี่เลิกคุยเลย
ลิงมาชิโร่คือมีใบเดียว
ก็คุณจะได้เลย
ก็ได้ด้วย
จ่ายตามที่โดดครับ
โมจัด
แจกเอาบอร์ดห้าพัน
แจกเอาบวกห้าพันครับเพอร์โซน่า
ที่
เป็นหมื่นห้าครับ
โอเค
คนนี้บวกห้าพัน
จับมือได้ไหม
ทริปเปิลไดครับ
จบเลย ที่ไม่ได้
ไม่เป็นไร
อ่าเท่าไหร่ครับพี่เท่าไหร่
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดเนาะ
เขาเป็นแต่ ยี่สิบแปดตามไหนเข้ามองกันได้กองเลย
ผมจะสู้ เพื่อผู้พิวไม้แล้วกันเพื่อพี่ภูไม้
ครับ
ทุกอย่างแล้ว
ผมทำไม่ได้แล้ว
ครับ
ไม่ตอนที่แข่งที่หาดใหญ่แกทำแบบพี่เป็น
ได้
ยี่สิบแปด
รับจากยากกูนิ่งเลย
สาม อ่า อันนี้สิบห้า
บาสาการตีตั้งแรง
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ที่จะปล่อยโอเวอร์
ชนอยู่ตอนนี้
เรียบร้อยอย่าอะไรไป
แดมแดมสอง
สองได้พี่
สองไดครับ
เลยบิ
สองได้
แวนครับ
เฮ้ย
แวนครับ
โอ้ย
โอ้ยเฮียตาย
อ่าทุกคนในกล้องนะครับนี่ครับคือ Vanguard
นี่ก็คือเป็น
นี่คือจะชนะทุกอย่าง
นี่กำลังกำลังจะได้
พี่ผม
อ้าวเกลียดเลย
ผมมองทุกอย่าง
ไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้ทำอะไรผิด
พี่เอฟพีจีนั้นผมกักไว้ผมยอมกาดเพื่อเพื่อมากาดเลทเกมมาแล้ว
เออ อืม
ไอ้เหี้ยขึ้นเลทเกตว่าอะไรพี่คุณยอดมากพี่ยอด
คือโอกาสโอกาสพลาด
ขอบคุณครับ
คุณยอดคุณยอดคุณยอดจบเลยจบเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ยอดนะ
คุณยอดครับ
ตอนที่พี่แข่งกับเกย์ก็แบบนี้เลย เออใส่ไม่ดียังทำเหมือนดี
เอ้ ย <laughs>